สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน มันคือมืดแท้ละไฟอะ เที่ยงแล้วเด้อล่ะ มันคือมืดจังซี่ อันที่เมื่อวานฝัน ข้อยฝันได้หยังก็ 267 เด้ 762 ติพี่น้อง 267 มันออกไปแล้วเด้อ มันออกลาวสตาร์ 762 แล้วก็ไปออกฮานอยพัฒนา 267 นี่แหละ เอา มันสิออกลาวพัฒนาบ่มื้อนี้ ข้อยกะว่าสิเก็งใส่ลาวพัฒนาพี่น้อง สาธุเด้อ ได้จับให้เบิ่ง ขอให้ออกมาตามความเป็นจริง ก็ได้ 267 สิออก มันสิออกอีกบ่มื้อนี้ <coughs> สิออกเกี่ยวกับคุณพ่อ ตัวเกี่ยวกับตัวฉัน เกี่ยวกับคุณพ่อเหรอ 267 บ่แม่นนะ มันออกไปแล้วเนาะเมื่อวานเนาะ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันจังซี่ สิบอกความฝันให้ฟัง เอาฝันเมื่อวานนี่ก่อน ฝันตอนกลางเว็นนอนกับหลาน ฝันว่าเอาตะกร้าใส่เหรียญ 10 จักว่าหิ้วไปหยังดอก เหรียญ 10 เหรียญ 10 เหรียญหนึ่ง แล้วก็เหรียญบาทสามเหรียญ มันก็เป็น 13 บาทแม่นบ่ เอา 13 จะออกบ่นี่ เอาพี่น้อง 13 บาท ก็ว่าบ่แม่น 13 บ่คู่ 13 ลดแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งเท่าไหร่ 13 หรือ 14 บัดนี้ 14 บ่ เออ 14 บ่ มันจะแตกสลายอีกเนาะ ข้อยสิบ่ซื้อเลขเนาะ บัดนี้ฝันมื้อต่อ บัดนี้ก็ว่า 267 มันออกไปแล้วเนาะ คันผู้ใดสิเสี่ยงเบิ่งก็ลองเบิ่งอีกทีหนึ่ง เพราะมันออกเมื่อวานสองรอบเลย ที่ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเข้าไปบ้านหลังเก่าๆ ที่มียักษ์ใหญ่ คือไปเห็นอดีตของยายที่เคยปั่นไหม เคยสาวไหม เคยหยังนี่แหละ มีแต่ยักษ์ใหญ่เต็มไปเบิด คันบ้านเลขที่เก่าของแม่ข่อยกันวันที่ 29 แต่ลาวเสียตอนอายุ 80 ปี คันว่าเห็นยาย คันว่าเห็นยายนี่ มันสิออกบ่ 481 ก็ 484 จั่งซี้ หรือ 80 จั่งซี้ ลาวอายุ 80 ปี ลาวเกิด พ.ศ. 2484 เนาะ 2484 แล้วก็ลาวอายุ เสียอายุตอนอายุ 80 ปีเด้ เลขรหัสบัตรประชาชนลาวก็ 481 คันเห็นยายนะจะออกจั่งซี้ แต่ว่าบ่เห็นยายเด้ในฝันน่ะ แต่ฝันเห็นแต่ว่า ของเก่าๆ ที่เราเคยใช้ เห็นแนวสาวไหม เห็นแนวอยู่ไฟสมัยก่อนโบราณ แล้วก็มีหยักแยะเต็มไปเบิด แต่ว่าของยังดีๆ อยู่ เพิ่นว่า แนวสาวหลอกว่าฝันว่าเจ้าของนี่ไปเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป ว่าคิดฮอดยายแล้วก็ไปเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะ เลขเด่นมื้อนี้มันมี 9 เด้ มันมี 9 มันจะเป็น 92 29 692 จั่งซี้บ่ 692 จั่งซี้บ่พี่น้อง ลาวพัฒนา อันเว้าไปกะจดไว้เบิ่งเด้อ ลางเทื่อลืมเขียนให้ มันมี 9 593 จั่งซี้บ่ 92 93 มันต้องขึ้นลงแต้มหนึ่งบ่ แต่มักนั่นน่ะที่มัก 8 เพราะว่าเลข 29 เทื่อที่แล้วที่ฝันมันออกแต่ 00 มันทันได้ออก 29 เนาะ มันก็น่าสิมา 29 เพราะ 9 เด่นมื้อนี้ มันวันพุธนี่สิเด่น 9 เด้ 92 93 ซี้ 80 ถ้า 80 ก็ 80 81 84 จั่งซี้ ถ้าเบิ้ลก็มีโอกาสเบิ้ล 44 แต่ว่าเลขน่าสิมีซ้ำตัวหนึ่งนะ เลขที่ซ้ำอยู่มื้อนี้ เลขที่ซ้ำนะ เลขที่ซ้ำตัวหนึ่งอยู่